ครับ
อยากทราบนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดที่มาสร้างบ้านกับทาง Goodhome Builder ของเรา เขาจะได้ของแถมอะไรไปบ้างคะ
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับแอนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็พามารีวิวบ้านเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้นะคะไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มากับพี่สถาปนิกหนุ่มสุดหล่อของเรา แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปตามหาก่อนนะคะ อ้าวพี่ทอมของเราอยู่นี่เองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ทอม
สวัสดีครับ
พี่ทอมสถาปนิกของเรานะคะ พี่ทอมขาบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านสไตล์อะไรคะพี่ทอม
อันนี้เป็นบ้านสไตล์ modern contemporary นะครับ ก็เป็นแนวร่วมสมัยครับ แล้วก็มีการใช้วัสดุบางส่วนเพื่อ อาให้เกิดความร่วมสมัย ไม่ให้เป็นสไตล์ที่มันแข็งกระด้างเกินไป
ฟังก์ชันข้างในบ้านนะคะ ก็จะเป็นสามห้องนอน
ครับ
สามห้องน้ำนะคะแล้วก็มีห้องครัว
ครับ ครับ
ห้องโถง
ครับ
พี่ทอมขาตรงเนี้ยแอนสังเกตเห็น
ครับ ตัวนี้เป็นหินทรายครับ หินทรายสีเทานะครับ ก็เป็นหินทรายขนาดห้าคูณยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ใช้สำหรับในการตกแต่งก็เป็นวัสดุมาตรฐานของทางบริษัทนะครับ แล้วก็เคลือบด้วยน้ำยาป้องกันผิวนะครับ เอ ร้อย นะครับ ป้องกันในเรื่องของเชื้อราที่จะเกิดขึ้นกับผิวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มความเงางาม แล้วก็เพิ่มเสน่ห์ของตัวหินทรายด้วยครับ
จากที่แอนได้ลองไปส่งบ้านมอบบ้านให้กับลูกค้าหลายๆหลังเนี่ยสังเกตว่าเทพื้นทางเดินรอบบ้าน
ใช่ครับ
อันนี้คือเราให้ทุกหลังเลยใช่ไหมคะ
ให้ทุกหลังครับ เป็นมาตรฐานของบริษัทครับ ก็จะเป็นพื้นฟุตบาทนะครับ ฟุตบาทคสลนะครับ เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับขนาดความกว้างออกมาจากขอบผนังบ้านก็คือ เก้าสิบเซนติเมตร อันนี้ก็ให้ทุกหลังเป็นมาตรฐานของบริษัทเลยนะครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวพี่ทอมเราเข้าไปดูข้างในบ้านกันนะคะ
โอเคครับ
ว่ามีฟังก์ชันอะไรไปค่ะเข้ามาในตัวบ้านนะคะพี่ทอมประตูก็จะสังเกตว่าเป็นประตูบานอลูมิเนียม
ครับผม
แบบบานเลื่อนคู่นะคะพี่ทอม
ครับ ก็อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของบริษัทครับ เป็นกรอบบานอลูมิเนียมอบขาวนะครับแล้วก็เป็นลูกฟักกระจกสีเขียวใส
ค่ะ
อันนี้เป็นมาตรฐานของบริษัทอยู่แล้วนะครับ
อ่ามันจะมีแบบบานเลื่อนคู่บานเลื่อนเดี่ยวตัวนี้เนี่ยเป็นเลื่อนคู่มันมีความพิเศษยังไงคะ
บานเลื่อนคู่ก็จะ เปิดรับในเรื่องของลมได้มากกว่านะครับ แล้วก็ทำให้ช่วงเปิดที่จะเดินเข้ามาภายในอาคารนี่มันกว้างกว่านะครับขนย้ายข้าวของอะไรมันก็จะง่ายกว่า
พอเดินเข้ามาถึงในส่วนนี้ ข้างบนจะเป็นฝ้าหลุม
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ เราแถมให้ลูกค้าทุกๆโครงการนะครับ
ค่ะ
ทุกๆท่านก็จะได้ฝ้าหลุมนะครับ มาตรฐานของเราก็จะเป็นฝ้าหลุมที่ยกระดับขึ้นมา สิบเซนนะครับ แต่ว่ารูปร่างของขอบฝ้าก็จะแตกต่างกันไป บางโครงการก็จะเป็นขอบฝ้าแบบสี่เหลี่ยม หรือบางโครงการก็จะมีขอบฝ้าแบบลดมุมเช่นแบบนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการออกแบบให้เหมาะกับสไตล์ของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ ก่อนที่จะทำการก่อสร้างใดๆก็ตามเนี่ยทางเราก็จะมีเรื่องของการนำเสนอ ที ดี ภายในนะฮะให้ลูกค้าได้รับทราบก่อนว่าภาพรวมสุดท้ายมันจะออกเป็นยังไงประมาณนี้ครับ
ในโซนนี้นะคะ เราออกแบบเป็นพื้นที่อะไรคะพี่ทอม
ตรงนี้เป็น living room ครับก็เป็นส่วนใช้เป็นฟังก์ชันร่วมนะฮะในเรื่องของการรับแขกด้วยแล้วก็ในเรื่องของการรับชมสื่อต่างๆนะครับ
ค่ะในโซนถัดไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโถงอีกเล็กๆตรงหนึ่งเนี่ยที่เราออกแบบไว้เนี่ยมันโซนนี้จะเป็นอะไรคะ
ครับ ตรงนี้ตั้งใจจะให้เป็น dining zone นะครับหรือว่าเป็นโซนรับประทานอาหารอาจจะหาโต๊ะสไตล์โมเดิร์นหรือโต๊ะสไตล์วินเทจก็แล้วแต่เจ้าของโครงการที่จะชอบนะฮะ
ค่ะ
เมื่อจัดวางมาแล้วมันก็จะทำให้พื้นที่การใช้งานเกิดความต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นโถงโล่งต่อเนื่องกันนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของความโปร่งโล่งในเรื่องของการระบายอากาศด้วยดูไม่ทึบไม่อึดอัดเกินไปก็จะดีกว่าการแยกส่วนเป็นส่วนๆครับ
ถัดไปค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนนะคะ
ครับผม
จะเป็นหน้าต่าง
ครับ
บานกระจกเลื่อนสไลด์เหมือนกันค่ะ ช่วยในเรื่องของการรับแสงสว่างแล้วก็รับลมนะคะ
ใช่ครับถ้าเป็นบานเลื่อนคู่ก็อย่างที่พี่บอกก็จะคล้ายประตูจะช่วยในเรื่องของการรับลมได้มากกว่านะครับขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
เราออกแบบให้มีความสอดคล้องในเรื่องของการใช้งานแล้วก็ตามข้อกฎหมายพรบควบคุมอาคารด้วยนะครับตรงนี้ก็ใส่ใจตรงนั้นด้วยครับ
ค่ะถัดมาจากห้องนอนนะคะพี่ทอมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องครัวกันก่อนนะคะสำหรับห้องครัว คือตรงนี้เคาน์เตอร์ครัวเนี่ยค่ะพี่ทอมคือ
ครับ
หลายๆหลังที่ไปดูเนี่ยมันรูปทรงไม่เหมือนกัน
ครับ ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวนี่เป็นส่วนหนึ่งที่เรา แถมให้ในราคาที่เราเสนอลูกค้าไปทุกท่านเช่นเดียวกันก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ลูกค้าจะได้ทุกทุกทุกโครงการเราจะแถมเคาน์เตอร์ครัวให้พร้อมในส่วนของหน้าบานเคาน์เตอร์นะฮะแล้วก็ตู้แขวนอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ซิงค์ล้างจานนะครับส่วนในเรื่องของเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้าหรือก็เครื่องดูดควันเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ลูกค้าจัดหามาเองหรือว่าเราจะมอบเป็นของสมนาคุณเพิ่มเติมเข้าไปอีกประมาณนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ มาตรงในส่วนนี้นะคะจะเป็น ห้องน้ำนะคะ
ครับห้องน้ำครับห้องน้ำชั้นล่างครับ
เราสังเกตเลยนะคะว่าห้องน้ำเนี่ยจะมีการแยกสัดส่วนค่ะพี่ทองกับโซนแห้งโซนเปียกเนี่ย
ครับ ครับก็แยกสัดส่วนกันชัดเจนนะฮะ แบ่งอัตราส่วนกันเป็นประมาณ ส่วนแห้งสองในสามแล้วก็ส่วนเปียกอีกหนึ่งในสามประมาณนี้นะครับโดยที่มีการลดระดับพื้นด้วย
แล้วก็ห้องนี้เนี่ยสังเกตว่ามันเหมือนมีราวจับตรงเนี้ย
ส่วนนี้เป็นส่วนที่เกิดขึ้นระหว่างการก่อสร้างนะครับปรับเปลี่ยนตามความต้องการของลูกค้าเนาะอันนี้มันจะมีลักษณะของการใช้งานแบบ universal design นะครับสำหรับผู้สูงอายุ
ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนมีพื้นที่ที่เหมือนยื่นออกมาตรงเนี้ยไว้ใส่พวกแชมพูเอยอะไรอย่างเงี้ยครีมอาบน้ำเลยค่ะ
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องความใส่ใจในการออกแบบและก่อสร้างเลยครับก็คือเราอยากจะให้ ห้องน้ำเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถที่จะวางพวกเครื่องใช้ในห้องน้ำได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แค่นั้นยังไม่พอเราก็ยังมีในเรื่องของการติดตั้งชั้นวางของเพิ่มเข้าไปให้อีกนะครับเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้าว่าประโยชน์ใช้สอยของห้องน้ำนี่มันสูงสุดจริงๆแล้วก็ห้องน้ำที่เราออกแบบเนี่ยที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นห้องน้ำขนาดมาตรฐานนะครับของบริษัทก็คือจะไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปมีขนาดพอเหมาะกับการใช้งานประมาณนี้ครับ
ค่ะ โอเคค่ะอ่ะพี่ทอมก่อนที่เราจะขึ้นไป พื้นที่ชั้นสองนะคะเนี่ยตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีเขาเรียกว่าห้องเก็บของใต้บันได
ครับ ใช่ครับห้องห้องเก็บของใต้บันไดส่วนมากก็ บ้านทุกๆหลังนะครับเกือบทุกหลังมันก็จะต้องควรที่จะมีพื้นที่สำหรับเก็บของนะฮะไม่ว่าจะเป็นไม้ม็อบในการใช้ทำความสะอาดหรืออุปกรณ์อื่นๆนะฮะพวกที่ที่ต้องที่ต้องเก็บให้เป็นสัดส่วนเนาะเราก็เลือกที่จะใช้พื้นที่ที่อยู่ใต้บันไดให้มันได้ประโยชน์สูงสุดนะครับก็จะทำเป็นห้องเก็บของใต้บันไดประมาณนี้ครับ
ค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปพื้นที่ชั้นสองกันเลยนะคะในส่วนของบันไดค่ะพี่ทอม การออกแบบของบันไดเนี่ยเราคำนึงถึงอะไรไหมคะ
ก็จะคำนึงถึงเรื่องของระยะของความสูงของขั้นบันไดนะครับให้ให้สอดคล้องกับเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็ใช้การใช้งานจริงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของระยะความกว้างบันไดด้วยซึ่งก็จะแตกต่างไปแต่ละโครงการนะครับ
ค่ะ พอมาถึงด้านบนชั้นสองนะคะเราก็จะเจอกับห้องแรกเลยตรงบันไดพอดีอ่ะเปิดเข้าไป
ครับ ครับ ก็จะ ออกแบบให้มีหน้าต่างเพื่อที่จะสามารถเวลาที่เราเปิดนะฮะสามารถที่จะรับลมได้จริงๆนะฮะมีทิศทางของลมที่วิ่งผ่านจริงๆทำให้ช่วยในการระบายอากาศไม่ร้อนอบอ้าวจนเกินไปแล้วก็ช่วยในเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วยนะครับ
ค่ะ ก็ ห้องนี้เนี่ยนะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ
ก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันการออกแบบที่เกิดขึ้นตามความต้องการของของลูกค้านะครับที่สามารถพูดคุยกับเราได้ตั้งแต่ในขั้นตอนของการออกแบบเลยนะครับ
ฟังก์ชันการใช้งานของห้องน้ำเนี่ยก็คือครบครันทุกห้องนั่นเลย
ครับผม
ค่ะ พอเราออกมาในโซนนี้ก็จะเหมือนเป็นห้องโถงอีกห้องหนึ่งนะคะพี่ทอม
ครับ
จริงๆเราออกแบบเป็นห้องอะไรคะ
ก็ตั้งใจให้เป็นห้องพักผ่อนนะฮะก็เพื่อการใช้งาน แยกส่วนจากด้านล่างเนาะด้านล่างก็ใช้งานได้นะครับด้านบนก็ใช้งานได้แล้วก็อยากให้มีส่วนที่
ค่ะ
เชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอกด้วยก็เลยตั้งใจออกแบบเป็นประตูที่สามารถที่จะเปิดกว้างได้นะครับแล้วก็
อ่า ค่ะ
เมื่อเปิดประตูออกไปแล้วเนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับพื้นที่ของระเบียงภายนอกนะครับในเรื่องของการออกมาสู่บรรยากาศภายนอกนะครับจะดู
อืม
ดูวิวดูดาวอะไรก็แล้วแต่ความต้องการของทางเจ้าของโครงการเนาะ
มาในส่วนตรงนี้นะคะ ออกแบบเป็นโซนไหว้พระเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับส่วนของส่วนบูชาพระนะครับในเรื่องของการออกแบบหิ้งพระเนี่ยเราก็จะมองถึงทิศทางที่พระประธานควรจะหันหน้าไปทางด้านใดหรือว่าควรจะอยู่ตำแหน่งใดนะครับก็ให้สอดคล้องความเชื่อของลูกค้าด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ
ออกแบบให้มีช่องแสงที่เวลาที่วางหิ้งพระไปแล้วเนี่ยเวลาเปิดหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยมันก็จะแสงตกกระทบกับพระด้วยประมาณนี้
อืม โอเค
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปกันเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ห้องนอนใหญ่ก็ว่าได้ใช่ไหมคะพี่ทอม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่เป็น master bedroom ครับทุกๆโครงการก็คงจะมีห้องนอนใหญ่หรือห้องนอนหลักนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็น master bedroom ปกติแล้ว master bedroom นี่ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าห้องนอนอื่นๆนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันหรือว่าพื้นที่ใช้สอยที่ครบครันกว่าส่วนอื่นๆครับ
ค่ะ ค่ะซึ่ง ห้องนี้เนี่ยจะมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีประตูเปิดไปยังระเบียงสองด้านเลยนะคะ
ใช่ครับก็จะมีทั้งระเบียงยาวเมื่อสักครู่แล้วก็จะมีระเบียงด้านหน้าด้วยนะครับก็เพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้านะครับในเรื่องของการออกมาสู่บรรยากาศหรือว่ารับลมชมวิวเหมือนที่ที่ได้พูดเมื่อสักครู่นะฮะโดยที่ระเบียงทั้งสองด้านเนี่ยถูกคำนึงถึงแล้วว่าจะถูกใช้งานในช่วงเวลาใดนะครับอย่างตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะครับก็จะอย่างที่เห็นก็คือจะไม่โดนแดดเลยนะครับก็จะค่อนข้างที่จะเย็นนะครับในการออกมารับลมหรือว่าชมบรรยากาศโดยรอบครับ
ค่ะ อ่ะ ค่ะ จะสังเกตว่าพื้นสัมผัสของกระเบื้องนะคะพี่ทอมข้างใน
ครับ
ตัวห้องกับริมระเบียงเนี่ยมันคนละผิวสัมผัสกันเลย
อ่าใช่ครับโดยปกติแล้วพื้นที่ใช้งานทั้งสองส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านในหรือด้านนอกเนี่ยมันควรจะเลือกกระเบื้องที่มีค่าความลื่นแตกต่างกันถ้าเป็นด้านในก็อาจจะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ที่มีผิวมันเงาหน่อยนะครับส่วนด้านนอกนี่ก็น่าจะเป็นกระเบื้องที่มีค่าความลื่นต่ำนะครับมันจะช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุได้เยอะนะครับประมาณนี้
ค่ะเดี๋ยวเราไป ห้องที่เหลือกันเลยนะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะพี่ทอม
ก็เป็นห้องน้ำในในห้องนอนนะครับในห้องนอนหลักเป็นห้องน้ำในตัวเลยออกแบบ ในเรื่องของโทนของการเลือกกระเบื้องก็อยากจะให้มีความทันสมัยนะครับ
ค่ะแล้วก็ห้องน้ำทุกห้องเนี่ยนะคะพี่ทอมเราก็จะมีช่องระบายอากาศให้ด้วยนะ
ใช่ครับแล้วก็จะมีในเรื่องของหน้าต่างนะครับที่ไปใช้เปิดในเรื่องของการระบายอากาศนะครับรับลมรวมถึงว่า
ค่ะ
รับแสงแดด
ค่ะ
มาบางส่วนเข้ามาเพื่อช่วยในเรื่องของการระบายความชื้นภายในห้องน้ำไม่ให้ห้องน้ำชื้นมากเกินไปอันนี้ก็เป็นรูปแบบมาตรฐานของห้องน้ำของบริษัทอยู่แล้ว
อ่า ค่ะแล้วก็เหลือห้องสุดท้ายค่ะห้องแต่งตัวหรือเปล่าคะพี่ทอม
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องห้องแต่งตัวครับเป็นอ่าเป็น dressing room นะครับทางเจ้าของโครงการก็แจ้งมาในช่วงของการออกแบบว่าเออพอดีมีเสื้อผ้าค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากจะได้ห้องแต่งตัวเหมาะกับเจ้าของโครงการที่เป็นผู้หญิงหรือว่าจะเป็นผู้ชายที่มีเครื่องแต่งกายค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะเหมาะเพราะว่าเราก็จะออกแบบให้ห้องเนี่ยมีขนาดที่ไม่ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปขณะเดียวกันก็สามารถจะเก็บเสื้อผ้าหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ได้ด้วยประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านของเราในวันนี้พี่ทอมขาอยากทราบนิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติว่าลูกค้าท่านใดที่มาสร้างบ้านกับทาง
ครับ
Goodhome Builder ของเราเขาจะได้ของแถมอะไรไปบ้างคะ
ครับ ก็จะมีในเรื่องของเสาเข็มนะครับระบบท่อน้ำยาป้องกันปลวกนะครับเคาน์เตอร์ครัวเพราะอุปกรณ์ของเคาน์เตอร์ครัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของพื้นทางเดินคสลรอบบ้านที่พี่ได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วก็เรื่องของถังเก็บน้ำสำรองแล้วก็ปั๊มน้ำนะครับแล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายหลากหลายประการนะครับที่อยากจะเป็นของแถมสมนาคุณมอบให้กับคุณลูกค้าเพิ่มเติมถ้าเผื่อว่าคุณลูกค้าท่านใดมีความสนใจก็อยากให้ติดต่อเข้ามาในช่องทางที่เราจะขึ้นให้ทางด้านล่างนะครับ
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ทอมนะคะที่มาพูดคุยกับแอนนะคะรีวิวบ้านพร้อมกันในวันนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากสร้างบ้านกับ
ครับ ยินดีครับ ครับ
Goodhome Builder ของเราก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยค่ะคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมานำเสนออีกแล้วก็รีวิวบ้านแบบไหนสไตล์ไหนและที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ